แนวโน้มคอนโดพัทยาน่าซื้อไหมครับจิ๊บน่าซื้อถือยาวไหมครับ Developer ลดลงมาก เดี๋ยวผมขอพูดในมุมของคอนโดในเมืองท่องเที่ยวทั้งหมดแล้วกันเนาะจะได้คนที่อยู่แบบหัวหินจะได้ไม่น้อยใจนะครับเอาจิ๊บไปบ้างคอนโดท่องเที่ยวหัวหินภูเก็ต พัทยาเชียงใหม่ตอนนี้น่าลงทุนไหมน่าถือยาวไหมเห็น Developer ลดเยอะมากจิ๊บมองว่าไงบ้างครับ
ขอตอบทำเลที่เราคุ้นชินก่อนเลยคือพัทยา เพราะว่าเป็นทำเลที่เราก็ยังมีอสังหาอยู่ที่นั่นนะคะ ก็ต้องบอกว่าต้องมองยาวๆเนาะ แล้วก็อสังหา คือพัทกรุงเทพอะทำเลทำเลมันจำกัดแล้วนะว่า ซี บี ดี มันคือตรงไหนที่น่าลงทุน ที่พัทยาจำกัดกว่าเดิมอีกพี่คิม คือมันมีแค่แบบไข่แดงเล็กมากๆอะที่มันลงทุนได้นะ ต้องถามก่อนว่าคุณจะลงทุนอะไร ถ้าลงทุนปล่อยเช่ามีไม่กี่ทำเลเท่านั้นที่ลงทุนได้ในพัทยานะ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อเพื่อเป็นบ้านพักตากอากาศ
อืม
อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ มันก็มีหลากหลาย
อืม
พัทยาเป็นเมืองที่อสังหาคอนโดอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ถ้าอยากจะซื้อต้องไปดูกันเองอีกทีนึงนะ ความคิดเห็นส่วนตัวของจิ๊บคือคอนโดโซน beachfront beachfront คือติดทะเล ซึ่งจริงๆมันก็มีไม่กี่โครงการ มันก็มีแค่โซนที่เป็นวงออกมาที่มันติดทะเล แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นคอนโดที่ขายไปหมดแล้วแหละนะคะ มันก็ยังถ้าตอนนี้แอบเห็นบางโครงการมาปล่อยราคาถูกมาก
อืม
ไม่ใช่โครงการปล่อยสิ เจ้าของมาปล่อย เพราะว่าร้อนเงินถูกมาก ซื้อเก็บได้ ถ้าติดทะเล เพราะวันที่ตลาดกลับมานะ กลุ่มลูกค้าที่ไม่ได้เช่าแบบรายวันนะคะ รายเดือนที่เป็นเดือน สองเดือน สามเดือนน่ะ จะกลับมาเช่า หรือ expat ก็เช่า และก็อีกโซนหนึ่งคือโซนที่อยู่ไม่ไกลจากพัทยากลาง โซนเซ็นทรัล โซนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ โซนที่พวกเราลงทุนกันนะเนาะ มันก็จะเป็นโซนที่ยังลงทุนได้ เพราะโซนนั้นไม่ได้มองแค่ตลาดท่องเที่ยวนะ มองเรื่องของคนที่เป็น expat หรือคนไทยมาทำงาน
อืม
อย่างที่ปล่อย expat มาตลอด คือจะเป็นคนเยอรมัน เป็นคนอังกฤษที่ทำงานที่นิคม ที่ระยอง แล้วเขามาพักที่พัทยานะคะ เขาไม่ได้หมายว่าต้องติดทะเลหรือเปล่า แต่สิ่งที่เขาหมายคือเขามาอยู่เพื่อใช้ชีวิตใกล้กับแหล่งใช้ชีวิตเขาหรือเปล่า ใกล้ห้าง ใกล้ร้านอาหาร เดินทางสะดวก รถสองแถวผ่านไหมนะคะ
อืม อืม
จะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเป็นโซนจอมเทียน โซนบางเสร่ มันอาจจะเป็นการลงทุนที่ระยะยาวๆ แล้วก็อาจจะเหมาะกับปล่อยเช่าระยะสั้นหรือเปล่า
อืม
อันเนี้ยต้องพิจารณาอีกทีนึง เพราะอย่าลืมว่าที่พัทยาเองก็โรงแรมเยอะมาก เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นวิลล่า
ครับ
พูลวิลล่า น่าจะเป็นอีกกระแสหนึ่งของที่พัทยาที่กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเป็นตลาดที่สามารถปล่อยเช่าได้ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติ
อืม อืม
นะคะ ก็ตอบกลางๆประมาณนี้ ส่วนเมืองอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาความ เอา เอาทางพี่คิมก่อน พี่คิมว่าไงบ้างที่พัทยา
โอเคนะครับคือเอ้ยผมรู้สึกสนุกว่ะจิ๊บเอาจริงๆเนี่ยผมบอกทุกท่านด้วยนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยผมไลฟ์มาผมจะระแวงว่าเดี๋ยวจะ dark ไป นะฮะคือคือเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่แบบเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะอย่างเนี่ยอย่างเราเนี่ยพูดอสังหาเนี่ยเอาตรงผมข่มอารมณ์มากเพราะจริงผมอยากอยากอยากจะร่วมจอยความมันด้วยมันมันมันน่าเมาส์อ่ะคือคือเราเป็นคนที่ต้องบอกทุกคนว่าผมอ่าเชี่ยวชาญแล้วกันก็เรียกว่าอย่างในในในโซนพัทยาหรือว่าในโซนกรุงเทพหรือว่าอสังหาเลยอ่ะคือดังนั้นเนี่ยการมองภาพของเราเนี่ยก็จะค่อนข้างมองในแง่บวกกว่าคนอื่นแล้วกันเพราะเรามีความรู้ไงครับถึงว่ามันเป็นจิ๊บการลงทุนเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณมีความเชี่ยวชาญความรู้ในด้านนั้นๆมากแค่ไหนด้วยถ้าคุณรู้น้อยอ่ะคุณก็จะกังวลไปเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าถ้าคุณรู้เยอะคุณก็จะมีความมั่นใจมากกว่าปกตินิดนึงนะครับผมก็จึงพยายามห้ามใจตัวเองว่าไม่ให้มันจัดไม่ให้แบบ
อืม
คือผมกลัวจะไปบิวทุกท่านนะครับแต่วันนี้เนี่ยไหนๆคุยคนก็แบบมาในช่องนี้ด้วยเนาะคือผมก็ต้องขอเตือนว่าต้องเอาคำพูดผมไปไปหารด้วยนะครับแต่ผมก็จะขอแบบสนุกๆแบบเล่าปล่อยของแล้วกันนะจะได้แบบคนฟังจะได้ได้ประโยชน์เนาะผมว่าคือกักไปอ่ะก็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  save ผมไงแต่ว่าคนฟังก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์แต่ถ้าปล่อยมากไป คนฟังคึกจัดไปซื้ออีกผมซวยอีกนะครับนั้นต้อง
อืม
ขอเลยว่าคุณต้องใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะอย่าเชื่อผมนะครับโอเค อ่ะปลดล็อกแล้วผมจะผมจะสาย dark กันนะครับผมจะมันแล้วนะครับ โอเค <laughs> สุดเก็บกดยังไงนะครับโอเคอย่างแรกเดี๋ยวบอกก่อนนะครับเรื่องคอนโดในเมืองท่องเที่ยวเนี่ยนะ
เพราะอะไร
ถ้าซื้อตัวนี้ก็มีความเสี่ยงในระยะ ระยะประมาณปีหนึ่งสองปีแน่นอนคุณต้องทำใจก่อนเลยนะเพราะว่าโควิดเนี่ยนะยังไม่หายนะครับงั้นการท่องเที่ยวที่เป็นคอนโดเอาจริงๆนะผม
อืม
ผมถือว่าคอนโดตอนนี้ยังมีความเสี่ยงมากกว่าพูลวิลล่าหรือว่าเป็น housing เป็นบ้านนะครับเพราะว่าจากจริงๆเนี่ยผมเห็นนะอย่างตัวเราเองจิ๊บเราไปเที่ยวเนี่ยพยายามเช่าบ้านเพราะด้วยความปลอดภัยจากพื้นที่ส่วนกลางมันไม่ต้องมีไงมันคือเป็นเป็นค่อนข้าง private ถูกไหมฮะแล้วคนไทยก็ได้ตอนนี้ตลาดคนไทยมามาก่อนแน่นอนนะครับอย่างเราเลยก็เริ่มเที่ยวแล้วผมเองก็เริ่มเที่ยวแล้วนะครับถ้าเป็นพูลวิลล่าเฮ้ย work ไทยก็ชอบฝรั่งก็ชอบแถมเรื่องของโควิดอ่ะมันมีความ private นิดนึงมันจะไม่ใช้พื้นที่ส่วนกลางร่วมกันถ้าคุณถ้าแนะนำนะถ้าคุณเจอพูลวิลล่าหรือบ้านที่ราคา discount ดีๆต้องเรียกว่า discount ด้วยนะครับถ้าคุณซื้อไม่ discount เนี่ยถือว่าไม่โอเคเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะหา discount ราคาประหยัดง่าย ง่ายกว่าด้วยเพราะเพราะถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยผมว่าหาไม่ได้หรอกสองปีที่แล้วอาจจะหายากมากที่มันจะลดราคาแต่เนี้ยผมว่าราคาดีเยอะถ้าถ้าคุณจะซื้อช่วงนี้คุณต้องได้ราคาที่ถูก
อืม
บอกเลยนะครับถ้ากู้ได้ก็ดีๆด้วยนะครับเนาะผมจะแนะนำเป็นบ้านก่อนนะแล้วคอนโดได้ไหมถ้าราคาถูกก็อีกเรื่องนึงแต่ที่ผมบอกว่ามันไม่เกี่ยวหรอกว่าดีไม่ดีมันไม่ใช่อยู่ทำเลอยู่ที่ที่ราคาด้วย ทำเลอาจจะไม่ดีมากแต่ราคาไม่โอ้โหลดเวอร์เลยลดลดเวอร์วางเฮ้ยก็น่าสนใจเหมือนกันดังนั้นอยู่ที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเมืองท่องเที่ยวเนี่ยผมไม่เก่งที่อื่นเชียงใหม่ผมไม่เก่งนะผมจะค่อนข้างจากพัทยาเยอะนะครับอาทิตย์ก็พูดไปเยอะแล้วแกนะครับผมแอบโอ้ยกิฟบอกหมดเลยแล้วผมจะเอาที่ไหนซื้อวะเนี่ยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปซื้อ ใจเย็นนะครับใจเย็นผมมีเยอะนะครับไม่ต้องกังวลนะถ้าได้ของดีก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับ เอ่อเมืองท่องเที่ยวก็ผมว่าถ้าซื้อก็เน้นเป็นพูลวิลล่าก่อนหรือว่าเป็นบ้านก็ดีเพราะว่ายังไงมีที่ดินเนี่ยถ้าคุณซื้อได้แบบไม่แพงมากก็ได้แต่อย่าลืมว่ามีความเสี่ยงเสมอนะครับมีความเสี่ยงเสมอเพราะช่วงนี้เป็นช่วงอ่อนไหวเรื่องโควิดเรื่องอะไรยังไงคุณรับความเสี่ยงอยู่แล้วแต่ว่าดูที่ว่าค่าผลตอบแทนเรื่องราคาที่เปลี่ยนไปคุ้มค่าหรือเปล่าไม่ได้บอกว่าซื้อไม่เสี่ยงนะเสี่ยงอยู่ดีนะครับโอเคอ่ะไปต่อนะครับ
อืม
ปลดล็อกและจิ๊บสบายใจนะครับ
เอา เมืองอื่นด้วยไหมหัวหินเชียงใหม่ภูเก็ต
อ่ะอ่ะจิ๊บรู้ตรงไหนบ้างจิ๊บจะบอกได้เลยแต่ผมค่อนข้างถ้าผมนะถ้าผมแนะนำนะ ซื้อที่อ่าห่างจากกรุงเทพไม่เกินสองชั่วโมงสามชั่วโมงกำลังดี พัทจากคนไทยอ่ะบินไปเชียงใหม่ไม่ได้ซึ่งผมเห็นนะจิ๊บพัทยายังมียังมีคนมานะนครนายกยังมีคนเที่ยวนะครับหัวหินก็ยังพอได้แต่เชียงใหม่เนี่ยบินไม่ไหวว่ะขับไม่ไหว อันนี้ก็อยากแนะนำแล้วกันเนาะใกล้กรุงเทพนะสักชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงประมาณนี้พอได้ครับ
โอเคเล่าเล่าจากประสบการณ์จริงอีกแล้วเพิ่งไปหัวหินมาอาทิตย์ที่แล้วค่ะพี่คิมก็
อือฮึ
บอกเลยว่าคนอั้นน่ะขนาดไปวันธรรมดาคนเยอะมาก
อืม
คือตลาดท่องเที่ยวกลับมาคึกคืนเนี่ยนะคะโรงแรมแพงๆลดราคาอย่างของจิ๊บจิ๊บไปพักอินเตอร์คอนก็ลดราคาด้วยแล้วก็แบบแถวนั้นคือแบบจองเต็มอะจิ๊บต้องไปวันธรรมดาค่ะเราจะจองอยู่ต่อไม่มีว่างนะแถวนั้นก็ต้องบอกว่าคนอั้นแล้วก็ไปเที่ยวกันเยอะก็เป็นตลาดคนไทยและตลาดต่างชาติที่อยู่ในประเทศอยู่แล้วคือตอนแรกเห็นต่างชาติแล้วตกใจนิดนึงเฮ้ยบินมายังไงอ๋อลืมลืมเขาคงอยู่เมืองไทยตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออก็คนเยอะแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องคอนโดลงทุนหัวหินเนาะ มันจะมีความแตกต่างกับที่พัทยาพอสมควรนะเท่าที่จิ๊บมองคือทะเลพัทยามันไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวพัทยามันเป็นเมืองอุตสาหกรรมมันเป็นเมืองเขาเรียกว่าอะไรอะรายล้อมไปด้วยนิคมอุตสาหกรรมทั้งจากระยอง ศรีราชาแหลมฉบังอะไรเยอะไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความที่ได้ expat มาเช่าด้วยแต่หัวหินน่ะค่อนข้างที่จะเป็นตลาดต่างชาติตลาด retirement ถ้ามองต่างชาตินะ
อืม
retirement ที่เขารู้สึกไม่อยากจะไปอ่ะ ปะเถิงเทิงกับพัทยาแต่หัวหินมันจะเป็นอีกแบบนึงนะคือหัวหินมันจะเป็นเมืองที่มีความแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรวินเทจเป็นเมืองที่มีพระราชวังไกลกังวลจะมีความแบบ
อืม
unique ในลักษณะของความไทยๆผสมกับทะเลนะคะแต่ถ้าเกิดพัทยามันจะเป็นเมืองแบบศิวิไลซ์แสงสี
อืม
entertainment เต็มที่เพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะทีนี้ไปสิ่งที่จิ๊บเห็นคือตลาดหัวหินลงทุนปล่อยเช่าเนี่ยมันก็พอทำได้แต่ที่เขาก็นิยมกันอีกคล้ายๆพัทยาคือเรื่องของพูลวิลล่านะคะก็ยังเห็นตลาด ที่รู้เพราะว่ามีมีรุ่นพี่ทำก็ค่อนข้าง active อยู่แล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งส่วนใหญ่หัวหินที่ active คือการซื้อคอนโด เพื่อเป็นบ้านพักตากอากาศ ไม่ได้เพื่อการลงทุนนะซื้อคอนโดเพื่อเป็นบ้านพักตากอากาศแล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นหัวหินมันเป็นเมืองที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งถึงแม้ทะเลอาจจะไม่สู้ภูเก็ต แต่เขาสามารถไปทุกอาทิตย์ทุกเดือนได้นะคะ
อืม
ส่วนตลาดภูเก็ตเท่าที่ทราบมา Developer ต้องพูดตรงๆว่าเหนื่อย เพราะตลาดที่เขาพึ่งพากำลังซื้อเป็นตลาดต่างชาติ
อืม
ต้องพูดอย่างนี้ ในการของการลงทุนตลาดคอนโดที่ภูเก็ตตอนนี้เหนื่อย แต่ก็คิดว่าถ้าเกิดกลับมาภูเก็ตน่าจะเป็นเมืองแรกๆที่ต่างชาติอยากมาเที่ยว เพราะตอนนี้ทะเลภูเก็ตสวยมากนะคะ เห็นแบบข่าวออกมาก็คือคนอยากถ้าเปิดเมื่อไหร่
อืม
เปิดประเทศเมื่อไหร่ต่างชาติพร้อมที่จะเข้ามา ส่วนเชียงใหม่ขอพูดในฐานะที่ไม่ค่อยได้ไปเชียงใหม่ในฐานะทำงาน
อืม
ส่วนใหญ่จะไปเที่ยว เพราะฉะนั้นตลาดเชียงใหม่อาจจะไม่คุ้นชินเช่นเดียวกันนะ ถ้าจะลงทุนเชียงใหม่อันนี้จิ๊บคิดว่าอาจจะต้องดูเป็นแนวลงทุนอย่างอื่นที่ไม่ใช่คอนโดค่ะ
อืมครับก็สำหรับผมนะอย่างที่บอกถ้าเป็นเมืองท่องเที่ยวอ่ะ คือผมยังค่อนข้างเชียร์เอ่อมีที่ดินนะครับอย่างขี้เหร่ก็ต้องเป็นตึกแถวอะไรเงี้ยเออหรือว่าบ้านก็ยังดีกว่านะครับ
ค่ะ
ด้วยด้วยด้วยอย่างนี้คือผมคิดว่าด้วยตัว supply เนี่ยมันไม่มีความแบบ เอ่อ unique ขนาดนั้นอาจจะพูดถึง beachfront อย่างเงี้ยจิ๊บโหบาสเลนี่ถือว่า
ค่ะ
beachfront ไหมบาสเลนี่ถือว่า beachfront ไหม
ไหมเหรอ คือมันก็มีคอนโด beachfront แหละ แต่ที่ดินมันยังเหลือเยอะไง มันก็อาจจะมีคู่แข่งเกิดขึ้นมาอีกค่ะ
ไกลไงถูกไหมครับ ใช่ ใช่คือคือถึงบอกว่าถ้าจะคอนโดจริงต้องแบบ beachfront ไม่พอต้องเป็นไข่แดงด้วยต้องอยู่ในพวก walking street ด้วยอย่างเงี้ยถึงจะ unique นะครับเพราะว่าที่ดินเนี่ยมันจะต่างจากกรุงเทพคือกรุงเทพมันมีที่ดินค่อนข้างน้อยจริงๆเพราะว่าทั้งคนอยู่คนอาศัยคน ท่องเที่ยวด้วยความหนาแน่นของของจำนวนยูนิต เยอะแน่นมากนะกันแต่พัทยาเองเนี่ยต้องยอมรับว่าเธอไปหน่อยมันก็ก็ยังมีที่ดินที่เหลือเยอะนะผมยังไปบางสะเลเนี่ยแต่โอเคความเจริญมันไปถึงจริงแต่ว่าด้วยความหนาแน่นเนี่ยยังไม่เท่านะครับถ้าถ้าความแน่นน้อยกว่าเนี่ยหมายความว่าเรายังพอที่จะเออซื้อที่ดินได้อยู่หมายถึงบ้านอะไรเงี้ยอย่างที่ผมเห็นก็สิบล้านนะตรง
ค่ะ
อะไรนะเทพประสิทธิ์สิบล้านนี่ได้ไหมจิ๊บผมไม่ได้ไปนานแล้ว สิบล้านพอพอไหวไหม
ต้อง ต้องดูสภาพบ้าน จิ๊บก็ไม่ได้ไป ไปดูตลาด
เออซึ่งซึ่งซึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าน่าจะได้ไปสำรวจคอนโดหลังโควิด เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
อืม
ค่ะ คอนโด
ใช่ซึ่งซึ่ง
อืม
ใช่ครับซึ่งบ้านหลักสิบล้านพูลวิลล่าเนี่ยผมว่าแต่ผมนะผมว่าก็ก็ก็พอลงทุนได้นะเออถ้ามันได้ปรับปรุงที่สูงจริงๆอะไรเงี้ยน่าสนใจนะครับ